ลื่อน อันนี้เป็นเรื่องใหญ่ๆ มีการขับเคลื่อนอย่างนี้ต่อเนื่องค่ะ แต่ว่าตอนนี้เราก็จะเห็นว่ามันมีบริบทอยู่ สองสาม เรื่องนะคะก็คือหนึ่งเด็กมีพัฒนาการที่ต่ำลง นะคะ ซึ่งก็กระทบกับเด็กบ้านเราอยู่นะคะ ก็มีโจทย์นะคะที่เราจะทวนกันก็คือหนึ่งโจทย์ปีนี้เรื่องเด็ก ใช้มือถือมากนะคะ เรื่องผู้ปกครองจะทำงานยังไงนะคะ เรื่องงบประมาณนี้ท่านนายกคลี่คลายให้อยู่ว่าโอเค ถ้าทำกิจกรรมขึ้นมาเนี่ย ถ้าจะผลักดันของงบสปสชเนี่ยนะคะ ก็จะมีโอกาสอยู่ค่ะ ทีเนี้ยมันก็จะเกี่ยวกับเรื่องเนี้ยว่า เรื่องเด็ก เรื่องผู้ปกครองนะคะ หรือว่าเรื่องการออกแบบกิจกรรมเนี่ย เราจะทำยังไงในปีหน้าที่จะดึงดูดให้คนมาเรียนรู้และเกิดการเปลี่ยนแปลง ส่วนเรื่องภาระครูมากเนี่ย ก็จะเป็นเรื่องที่เราตระหนักไว้ในใจ เพราะว่าเรายังเข้าไปก้าวก้าวก่ายในเรื่องของภาระครูเนี่ยยังไม่ได้ แต่เราคิดอะไรเราก็จะตระหนักไว้ว่าจะทำยังไงไม่ให้ครูภาระเพิ่ม จะทำให้ครูทำแล้วได้ผลได้มากมากขึ้นค่ะ ทีนี้ก็เลยจะขออนุญาตว่า จะชวนพวกเราจากนี้นะคะเดินทางต่อไปว่า อันแรกนี่ก็จะเล่าให้ฟังก่อนว่าในปีหน้าเนี่ยค่ะ ทาง ที ซี พี กับรักลูกเนี่ย วางแผนไว้ว่ายังไงบ้างในการดำเนินงานตรงนี้ต่อนะคะ แต่ยังไงก็ตามจะฟังพวกเราค่ะว่าจากสิ่งที่เราทำมานะคะ และเราพบความสำเร็จ และเราพบว่ามันมีโจทย์ตรงนี้ นะคะ สิ่งที่คุยกันในวันนี้คือเรื่องสดเรื่องใหม่ อาจจะได้รู้อยู่บ้าง แต่ว่าได้ถูกยกมาเป็นเรื่องเป็นราวเนี่ยในวันนี้ เดี๋ยวเราช่วยดูนะว่าแผนที่ทางรักลูกกับ ที ซี พี เนี่ย วางไว้พวกเราเนี่ยจะเอาตรงนี้ใส่เข้าไปตรงไหน จะเอาไปเติมยังไงนะคะ ตรงนี้ก็จะขออนุญาตลัดไปตรงนั้นเลย ขออนุญาตอย่างนี้นะคะ พี่ไหมเราดึงจอทั้งหมดออกเพื่อให้พวกเราได้เห็นภาพเนาะ ค่ะ